ลูกค้าส่งหมวกมา service สองใบนะครับ เอ็ม สามสิบ คือรุ่นของ รุ่นของอะไรวะ เอ จี วี เหรอ ไม่มีการเปิดนะ เปิดครั้งแรกนะครับ โอ้ เฮ้ยพี่เขาแพ็คมา โอ้โห พี่แพ็ค เอาอย่างนี้ ใช้คำว่าพี่แพ็คหมวกเรียบร้อยมาก เรียบร้อยจริงๆเอาของลงก่อนนะครับ ขออนุญาต โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยว อ๋อ มันคือซิมสันนี่เอง ตามที่คุยไว้คือในแชทนะครับ จำได้ว่า เอ่อ แกบอกว่าให้เรามาระวังในเรื่องของแลกเกอร์นะ โอเค ได้พี่ ผม ผม calibrate ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ อยู่งี้ ขออนุญาต จิ้มก่อนอย่างแรก แล้วก็ การดึงแล็บนะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าใครที่ไม่เคยทำอ่ะ บางคนอาจจะไม่รู้นะ คือดึงปืดปืดปืดเลยอ่ะ มันไม่ได้ส่งผลดีนะ แดงสด ตาเล็ก ปากใหญ่ หมวกใบเนี้ย อายุประมาณ สามสิบ ปี แล้วก่อนส่งนะครับ ก็ผมก็จะบอกลูกค้าแล้วกันว่าให้ส่งมาแบบไหน แพ็คยังไง ซื้อประกันยังไง ซื้อใช้ขนส่งของบริษัทอะไรถึงจะดี อ๋อ โอเค ใบนี้มันคือเคนนี่โรเบิร์ตใช่ไหม ขออนุญาตนะ ปึก เอากลไกอยู่นี่ กลไกอย่างเงี้ย คือถ้ามันติด ตรงส่วนอื่นอยู่อ่ะ มันจะทำให้ไปดึงสีของส่วนที่ติดอยู่ได้นะ ไม่อยากให้ยื้อ เปิดแชทดูเรียบร้อยนะครับ สองใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม เคลือบเซรามิกนะครับ ตัว glossy นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ข้อควรระวังของสองใบนี้เลยก็คือเป็นหมวกปีลึก ใบนี้ผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า ผมจะบอกว่า ใบนี้ครับ อายุเท่าแอดมินเลยนะ เผลอๆเป็นรุ่นพี่ถ้าบอกว่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เพราะว่าแอดมินเกิด หนึ่งเก้าแปดสี่ นี่หมวกอายุเท่าผมแต่ดูงานสีดิ เฮ้ยผมแก่กว่าหมวกใบนี้อีกอะ <laughs> หมายถึงหน้าตาผิวพรรณผมอะดูมีริ้วรอยมากกว่าใบนี้อีกนะ ดูดิ โอ้โห คือจะบอกว่า มันต้องทนุถนอมแลกเกอร์เขาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมว่าเขาบางมากแล้วก็ใบนี้ เช่นกันครับผม อ่ะ พามาดูกลไกของอะไร อาร์ สาม ก่อน เฮ้ยกลไกอย่างนี้หรอนี่มันคือกลไกแบบ มันโคตรวินเทจเลยพี่นะครับเจ้าของรื้อมาเลยเจ้าของคือโกเฮลเมตนะครับเขารื้อมาให้เลยแล้วเขาก็บอกด้วยว่าปีนี้ผลิต กี่ปีมาแล้วปีผลิตปีอะไร ใบนี้ผลิตยังไง detail ยังไงคือเจ้าของรายรายละเอียดดีมากนะครับ ก็ เดี๋ยวเริ่มปรับผิวกันเลยดีกว่านะครับการทำความสะอาดนะครับก็จะไม่ได้ฉีดเช็ดเอ้ยก็จะไม่ได้ฉีดแปรงจะกลายเป็นฉีดเช็ดนะครับเพราะว่าเราต้องการเตรียมผิวเขาอยู่แล้วนะครับเราใช้ตัวพูโตไลน์นี้ได้เลยใช้ตัวที่ มี พี เอช ที่มากได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องการปรับผิวเขาอยู่แล้วโอเคครับผมงั้นไปลุยกันเลยนะครับ
มันจะมีตะเข็บ รอยต่อระหว่างอะไหล่กับตัวหมวกใช่ไหมครับมันก็จะมี คราบสกปรกฝังแบบเนี้ยอย่างเงี้ยทำความสะอาดเฉยๆคือไม่ออกยังไงก็ต้องลงแปรงนิดหน่อยครับแปรงที่ใช้ก็ต้องเป็นตัว Super Soft แลกเกอร์เขาเก่าแล้วนะครับก็ต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ
การ calibrate ของเราอะครับ ตัวนี้เป็น clear coat ที่ค่อนข้าง เก่านะครับ การ calibrate ทุกอันมันจะต้องดูที่ เคมีนะครับเริ่มจากตัวที่คิดว่าบางที่สุดเบาที่สุดแล้วก็ ตัวที่หยาบน้อยที่สุดนะครับเราก็เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม ดูจากรอยนี้นะ เราใช้ ฟองน้ำ Ultra Soft กับ ดี เอ ที่ สิบสอง องศา ดี เอ จะมีองศาอีกนะครับการเหวี่ยงจะไม่เท่ากันอีกนะตัวนี้จะมีทั้ง ห้า และ สิบสอง นะครับข้อมูลตัวนี้ถ้าผิดถูกยังไงชี้นำด้วยนะครับเพราะว่าผมอาจจะ จำมาผิดนะครับแต่จริงๆในเอกสารมันมีแต่ผมไม่ได้เปิดดูนะครับผมก็เริ่มจากการที่เราเอา Uno ก่อนเลยตัวนี้มันเป็น Protect นะครับ Polish and Sealant นะครับคือลบรอยแล้วเงานะครับตัวบางๆเลยเอาแบบตัวบางๆลงก่อนเลยอ่ะลองลงให้ดูก่อนนะครับ เครื่องมันก็จะปั่นประมาณนี้นะครับเปิดรอบที่ประมาณ สองพัน รอบครับไม่เกินนี้ อ่ะดูรอย ดูรอยที่ เราโฟกัสให้ดูเลยนะ เราเอาแค่นี้ เพื่อ calibrate เราต้อง calibrate จากจุดที่ ดูแล้ว ยากที่สุดอะ ถ้าจุดนี้ยากสุดแล้วออก มันก็คือจบเนาะ มีเหตุผลทั้งหมดนะครับ การเลือกน้ำยาฟองน้ำแล้วก็ องศาของข้อเหวี่ยง มันสัมพันธ์กันหมดอ่ะมาดูกัน มันมีรอยอยู่เห็นปะ มันยังมีรอยอยู่อ่ะงั้นลองอีกตัวหนึ่งมาที่ตัว ฟองน้ำกลาง นะครับฟองน้ำกลางของ ลูเปส ผมไม่อยากให้หมุดมันเปลี่ยนสีนะผมก็เลยต้องแรปไว้ อ่ะสามพันรอบมา กับฟองน้ำกลางนะครับ วิธีเหล่านี้นะครับ คนที่เป็นมือสมัครเล่นนะครับ หรือ อยู่ที่บ้านอยากลองทำลองทำดูเลยนะครับลองดูเลย เป็นวิธีที่ค่อนข้าง safe กับชิ้นงานของท่านนะครับ นี่บางลง บางลงครับแต่ไม่หมดนะครับ อืม เป็นเรื่องแปลกนะ สีติดที่ สีติดที่ฟองน้ำเนี่ยนี่คือเรื่องแปลกนะเรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้งั้นเดี๋ยวโทรหาเจ้าของสักครู่ครับผม เมื่อกี้โทรคุยกับ พี่เจ้าของหมวกนะครับ อ่าเขาแจ้งว่าอ่ะเนี่ยดู สังเกตดูนะ นี่คือฟองน้ำ กลางนะครับ มันเป็นแลกเกอร์ที่เก่ามากนะครับนี่คือแลกเกอร์และสีออกมาด้วยเลยนะนะครับนี่เราใช้แบบโคตร soft เลยนะเรายังไม่ทันไปแบบ เนี่ยมันจะมีตัวศูนย์สี่ศูนย์หกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับก็คือเราก็ไล่ step ไปนะครับแต่เราตอนนี้เราเราได้ point ที่เจ้าของเขาต้องการละเจ้าของต้องการให้เราเคลือบเซรามิกใช่ไหมครับคือ freeze เขาไว้แบบนี้เท่ากับตัวเขาเองคือพอใจในเรื่องของ condition ในตัวหมวกไม่ได้ต้องการแก้ไขในเรื่องของการปรับลบรอย ซึ่งจริงๆแล้วอะครับในการปรับลบรอยเนี่ยมันเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการลงเซรามิกถูกไหมแต่ใบเนี้ยถ้าปรับแล้วมันเป็นแบบเนี้ย พี่เจ้าของเข้าใจดีเลยแหละแล้วเขาก็พูดให้ผมเข้าใจด้วยว่าโอเค พี่คงยังไม่เคยเจอผมเคยเจอแต่ฮาร์เลย์ที่อายุเยอะแต่ไม่เคยเจอหมวกที่อายุเยอะแบบนี้ซึ่งใบนี้มัน อุ้ยสามใบนี้สี่สิบปีอะ นี่จริงๆถ้าบอกว่าเกิดหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยตอนนี้ปียี่สิบสามเนี่ย คือสี่สิบสามปีเลยนะ หมวกใบนี้อายุสี่สิบสามปีนะคือไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เจอแบบนี้ก็ผมว่าตกใจผมโทรหาเจ้าของเลยอะนะ ก็ เป็นแนวการปรับแบบ Wet Look ด้วยตัว Lupes Uno ไปเลยแล้วกันครับก็เป็น Polish and Sealant ในตัวนะครับแล้วสังเกตดูว่าฟองน้ำกลางคือ ออกมาแบบนี้ใช่ไหม ตัวนี้คือฟองน้ำนิ่ม แทบไม่มีสีส้มแดงออกมาเลยอะดูดีดีดี เห็นไหม แค่ฟองน้ำนะที่ต่างกัน ทุกอย่างเปลี่ยน เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะต้อง จัดตัว อูโน่ทั้งใบให้กับเขาครับผม มาเดี๋ยวมาดูกัน มันบอกเราได้เลยอะครับ สามพันแปด มีความหยาบมากกว่าอูโน่ สิ่งที่ผมอยากลองคือสิ่งนี้ นี่ไง เราจึงต้องคาลิเบตทุกๆครั้ง ดูดิ นี่คือฟองน้ำนิ่มนะ ตัวนี้คือซอฟต์นะ ก็ยังมีสีติดมา ตอนนี้มันทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นนะ ว่า ทำไมฟองน้ำขัด เขาถึงไม่ค่อยเลือกใช้สีขาวกัน ผมเข้าใจแล้ว <laughs> ทรงของฟองน้ำ อันนี้ผมจะเรียกมันว่า ทรง เป็น เจดี พีระมิดดีกว่า อ่ะ ทรงพีระมิดดีกว่า มัน มันดู มันดูแบบ worldwide ดี ทรงพีระมิดนะครับ กับตัวของ ทรง เรียกว่าอะไรดีอะมันโถเหรอทรงมันโถ <laughs> โอ้ยเละเทะหมดนี่นี่ฟองน้ำกลางนะครับ จะบอกว่าสองตัวนี้ดูความกว้าง ต่างกันเห็นปะมันมีความกว้างที่ต่างกันเข้าซอกได้ไม่เหมือนกัน นี่แหละ นี่แหละมันกินกันตรงนี้เรื่องของแบรนด์เครื่องขัดจริงๆใบนี้ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โตขึ้นจะรู้ครับว่าการดันทุรังไม่ได้อะไร <laughs> ใส ใสครับ ใสใสในแบบของเขา สวย ในแบบที่เขาควรจะเป็น นี่คือเขา อายุ สี่สิบสาม ปีครับผม แล้ว ไม่ได้ แล้ว ไม่ได้นะครับ มาที่ตัว ฟองน้ำกลางกับอูโน่ไม่ได้นะครับไม่จบสุดท้ายมาจบที่ตัว ฟองน้ำเน่าของเราอีกแล้วนะครับกับศูนย์สี่ศูนย์หกนะครับ เฮ้ย นี่ดูผลที่ได้ดิ อันนี้คือยังไม่ได้ อะไรเท่าไหร่นะครับ เทียบกันเห็นไหม เห็นความชัดเนาะ เห็นความชัดและความใสเนาะโอเค ตรงนี้คือปรับแล้วปรับด้วย สองพันสี่ร้อย เห็นปะเห็นปะแต่ให้ดูรอยนี้ก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีผมว่าออกครับแต่ออกไม่หมดครับผมตอนนี้คือยาวมากยาวแบบไปไกลมากเลยก็มาดูที่ Sonax นะครับเป็นตัวคัตแม็กนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์หกครับเอาออกเอาออกไม่ใช่ไม่ออกเอาออกแต่ว่าขยับไปอีกนิดนึงพอมาดูที่คัตแม็กปุ๊บครับ เราก็เลยลองเปลี่ยนฟองน้ำ ดูดิ เราใช้ฟองน้ำเยอะมากนะครับฟองน้ำเนี่ยเราใช้ตัวฟองน้ำแข็งเลยนะครับลงมากับตรงชิ้นนี้ ที่ไม่ออกคือ Deep Scratch เห็นปะ อ่าฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็จะหยุมหยิมหยุมหยิมเยอะหน่อยนะครับอย่างนี้ทั้งใบนะฮะ จะดูตามตามไฟไหนก็ได้นะครับอ่าดู นะ อันนี้รอยน้ำยาไม่มีอะไรนะครับอืม ใสนะครับใสขึ้นใสขึ้นแบบเยอะเลยนะครับใสขึ้นแบบเยอะๆที่มีเหลืออยู่ก็คือ Deep Scratch เพราะฉะนั้นณตอนนี้ครับเราว่าการปรับด้วยฟองน้ำแข็งกับตัวฟองน้ำกลางนะครับตัวกลาง กับ คัตแม็ก ดีสุดนะครับมากลางกับคัตแม็กดีกว่าครับผม เราปรับขั้นตอนการปรับเราพอไว้แค่นี้เราไม่ได้บอกว่าปรับผิวเรียบร้อย เพราะว่า ตรงนี้ครับเรายังบอกว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียบร้อยและพอใจเราเราอาจจะติดภาพเดิมเนาะพอเวลาเราเคลียร์ชั้นผิวที่ clear coat มันจะต้องเนียนกริปแล้วลงเซรามิก ใบนี้มันเป็นแบบนี้ มันให้ความกริปไม่ได้ครับด้วยความที่เขาเป็นแลกเกอร์ เดิมๆโรงงานนะครับไม่มีการดัดแปลงอะไรมาแน่นอนแต่ ดูสิครับ คือสำหรับผมอะคือยังไม่โอนะ ปกติงานผมมันจะกริปกว่านี้นะครับ ปรับแรงไม่ได้เคมีที่รุนแรงกับเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะบินหนีได้เลยนะ แลกเกอร์ตอนนี้เหลือบางมากจับดูรู้เลยสะดุดอย่างกับแลกเกอร์ด้านเลยเหมือนกับพวกที่เคลือบด้านมาเลยอะสะดุดมากนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบบางนะครับเป็นสติกเกอร์และแลกเกอร์ทับอีกชั้นหนึ่งคือแบบ คือคือคือรุนแรงไม่ได้แล้วอะอ่ะอันนี้คืออะไร อาร์ อาร์ สาม Kenny Roberts นะครับ มาดูที่ซิมสันนะครับหมวกใบนี้สี่สิบกว่าปีครับ Deep Scratch ที่ยังมีอยู่ อืม ถือว่า ก็ยังไม่โอสำหรับผมอีกนะครับมันเป็นภาพเดิมเนาะเป็นภาพเดิมของผมเองมันมันจะเป็นมาตรฐานผมเองแต่ด้วยความเป็นเขาอะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้รอยน้ำยานิดหน่อย ความเป็นเขาอะครับ คือรุนแรงไป ไอ้นี่มันก็ ฟองน้ำมันก็ติดสีออกมานะครับต้องใช้ตัว ละเอียดมากๆนะครับถึงจะเอาอยู่นะครับเพราะไม่งั้นนะครับ หมวกอาจจะเละได้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นหมวกที่ สวยหรือฉ่ำนะครับ ตอนนี้ ความฉ่ำมันมีความมันมากมากๆเลยอะความฉ่ำแต่ด้วย clear coat ที่มันยังไม่เคลียร์นะครับผมก็เลยยังติดถ้าตีไปก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้มีแต่ความฉ่ำแต่ไม่มีความสวย ในความละเอียดมันไม่มีมันก็เลยจะออกเป็นแนวเหมือนเวสลูคครับ หวีเสยอย่างเดียวหล่อเลย แล้วก็อันนี้ก็ประมาณเหมือนปรับอย่างเดียวก็หล่อเลยแล้วก็ลงเซรามิกเลย จริงๆ point ของเจ้าของเป็นแบบนั้น point ของเขาคือแบบนั้นเลยแค่นั้นเลย นะครับอันนี้คือบอกไว้ให้รู้ว่าถ้าหมวกปีลึกนะครับจะเจอเรื่องพวกนี้นะ ผมจะไม่รุนแรงกับเขา เรา calibrate ทุกตัว เราใช้น้ำยาแทบจะหมดทุกตัวที่เรา ที่เราสามารถที่จะลงเขาได้ วันนี้ไปไม่ถึงแค่สองเบอร์ก็คือเมนเซน่าสี่ร้อยกับสามร้อยนะครับ stop ไว้แค่ สองพันสี่ร้อย แล้วรู้เลยว่า สองพันสี่ร้อย หลังจากนี้หลังจาก สองพันสี่ร้อย คือหยาบกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไม่ดีแน่ครับก็เลยมาจบที่ตัวคัดใบนี้จบที่ ศูนย์สี่ศูนย์หกนะครับใบนี้จบที่คัดแม็กนะครับและต่อศูนย์สี่ศูนย์หกซึ่ง มันเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ โดยรวมอะคือเจ้าของโอเค แต่ว่า ส่วนตัวผมเองผมผมอยากให้มันมากกว่านี้มันก็เหมือนกับฮาร์เลย์คันหนึ่งที่ผมเคยทำหยาบคือพังแต่ถ้าไม่หยาบคืออยู่ได้นะครับบางอย่างเขาไม่ต้องการความหยาบจริงๆนะวันนี้มันไม่พังให้เราเห็นมันเป็นมันไม่ได้สร้างประสบการณ์ให้เรามันเป็นประสบการณ์เก่าที่ทำให้เราต้องหลายขั้นตอนแบบนี้แล้วก็หมวกสองใบนี้ผมใช้เวลาขัดประมาณหกชั่วโมงแค่ปรับผิวหกชั่วโมงนะ ก็ค่อยส่งกลับพรุ่งนี้แล้วกันตอนแรกกะว่าจะทำให้เสร็จเลยแล้วก็จะส่งเลยแต่ว่าไม่ไม่ได้ฮะก็ ไม่เป็นไรลงเซรามิกแล้วก็ทิ้งไว้แปดชั่วโมงแล้วก็ ลุยกันต่ออีกครับผม
ดูนี่แล้วกัน อืม ทั้งใบครับ บอกตรงว่าชอบตรรกะของเจ้าของมากครับ เพราะเขาบอกกับเราว่า ลงเซรามิกไว้เพื่อ stop condition ของเขาในตอนนี้ ไม่ได้ซีเรียสว่าริ้วรอยจะหายออกหมด คือแบบโคตรแมนอะพี่ ทำไมพี่เป็นคนเข้าใจอะไรได้ขนาดนี้วะ คือชอบมาก ชอบจริง เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม สำหรับเจ้า อะไร อาร์ อาร์ สาม แล้วก็ซิมสันรุ่นอะไรก็ไม่รู้ แต่อายุเยอะนะครับ สองใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Glossy นะครับ เป็นการเคลือบเซรามิกเฉยๆนะครับ เลอะ top coat นิดหน่อยนะครับ สองใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Glossy นะ เคลือบเฉยๆ แต่การปรับผิวไม่ได้ปรับเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการปรับแบบธรรมดา ที่เคยทำในทุกๆใบ สองใบนี้มีความต่างมาก บอกเลยว่า อาร์ อาร์ สาม ง่ายไปเลย นี่ใบนี้ อาร์ อาร์ สาม อ่ะ คือง่ายไปเลย ง่ายเลยอ่ะ คือถ้าเทียบกันเลยคือง่ายเลยอ่ะ อาร์ อาร์ สาม เดิมเลย เขาอ๋อ เขา เขาก็มีความเอี่ยมมาอยู่แล้วนะครับ แต่จะมี swirl ทั้งใบนะครับ ก็เคลียร์ swirl ออกแล้วเคลียร์ง่ายมากนะครับ อาร์ อาร์ สาม เป็นหมวกที่ไม่ได้ดื้ออะไรเลย แต่นี่เลย <laughs> อันเนี้ย เป็นเหมือน เป็นเหมือนครูอีกคน ที่บอกผมในวันนี้เลย เป็นครูคนที่บอกว่า ความหยาบเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันน่ะ ต้องการ ความละเอียด ต้องการการดูแลด้วยความนุ่มนวล ไม่ใช่ความหยาบ ความหยาบไม่ช่วยอะไร จริงๆเลย ความหยาบไม่ช่วยอะไรหมายความว่าคือหยาบปุ๊บสีติดออกมาที่ตัว แป้นขัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนไซส์ไหนติดออกมาหมดนะครับ ถ้าเคมีหยาบคือจบ ต้องเป็นเคมีที่เบาและบางนะครับ เพราะฉะนั้นใบนี้จะเป็นการเคลือบเหมือนเวสลุกนะครับ ลงเซรามิกทั้งสองตัวการลงความจริงซิมสันลงเยอะกว่าด้วย เพราะลงแล้ว ลงแล้วดูดแล้วหาย ลงแล้วดูดแล้วหาย งง คือ เคยมีรถฮาร์เลย์ที่อายุประมาณ สามสิบ กว่าปีเข้ามาทำ detailing กับเราครับ แต่ก็ไม่มีการลงเซรามิก ครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นครูคนใหม่ของผม ครั้งนี้ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น ครั้งนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา แล้วก็หมวกใบนี้เป็นหมวกที่สร้างพลังงานบวกให้กับผมตรงที่พอผมทำ แล้วไม่มีข้อผิดพลาดเนี่ย
ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องกลับไปแก้ไข ผมไปต่อได้ครับ อันนี้ไม่ได้ชมตัวเราเองว่าเก่งนะ แต่จะบอกว่าใบเนี้ยมันเป็นครูจริงๆ ต้องค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย ปรับทีละน้อย ค่อยๆปรับนะครับ อาร์ อาร์ สาม ปรับเหมือนกัน แต่ปรับได้เร็วกว่า หยาบได้ละเอียดได้นะครับ แต่กลางๆจะดีที่สุด ผลตอบรับออกมาเป็นแบบนี้นะ ขอปิดไฟตัวนี้นะ อาร์ อาร์ สาม ใบนี้ผมว่าก็มีประมาณสิบกว่าปีอะต้องมีอะนะสิบกว่าปีต้องมีนะครับ คุณดูแล้วกัน แล้วก็ shield แล้วก็เคลือบให้นะครับ แล้วก็ซ้ำที่ตัว super hydrophobic ให้ด้วยสำหรับ shield นะ เดี๋ยวพาไปดูเคมีสำหรับตัวนี้นะครับ แดงสีนี้เป็นแดงประมาณ สามสิบ ปี ตีไป สามสิบ สี่สิบ ปีประมาณนี้ สามสิบ กว่าปีนะครับ เป็นแดงที่แบบแดงสมัยนี้คือแดงแดงสดมากเลยสมัยสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอะแต่ดูนี่ดิ เห็นไหมเห็นความต่างของ generation ของการออกแบบไหม นี่คือความต่าง ฝั่งนี้เป็นหมวกของญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งนี้เป็นหมวกของฝั่งยุโรปชัดเจนนะครับ การใช้สี การทื่อ การ smooth รายละเอียดทุกอย่างเทียบกันได้เลยว่า ดูดิ นะสองแบรนด์นี้เป็นหมวกที่ไม่เคยเปลี่ยนรูปทรงจากนี้เลย ซิมสันเกิดมาคุณเป็นแบบนี้มาแล้วนะครับ แล้วดู shell shell ของหมวก สามสิบ กว่าปี shell เนี้ยโคตรอมตะใช่ไหมครับ แล้วคุณดู shell ของ Airline สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปี แม่งก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วจะบอกว่าการพัฒนาของเขาทั้งสองแบรนด์นี้มีความต่างครับ ตัวนี้ยิ่งพัฒนาอะไหล่ยิ่งเยอะยิ่งยิบยิ่งย่อยยิ่งนู่นนี่นั่นแบบเยอะมากสำหรับอะไหล่แต่ซิมสันครับ ส่วนประกอบของตัวอะไหล่น้อยมาก น้อยจริงนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ดูแลไม่ได้ยาก แต่จะเก็บเขาไว้อะครับ เก็บเขาไว้ให้ให้สวยๆอะบอกเลยนะว่ายากมากนะครับ สีเดิมโรงงานให้ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ซิมสันไม่สามารถจะ พี ซี เอส ได้ลึกเท่าตัวนู้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการความหยาบ Price to Pay ครับ คุณเงาได้อย่างเดียว แต่รอยพวกนี้คุณจะยังอยู่นะครับ ลงเซรามิกไว้ stop condition ไว้นะครับ นี่คือตรรกะที่เจ้าของเขาบอกกับเรามาตั้งแต่แรกแล้ว เราสานต่อด้วยวิธีนั้น แต่ด้วยความที่เราก็อยากรู้ครับ และความที่เราก็ดื้อพอสมควรครับ มันก็จึงทำให้เราไปต่ออีกหน่อยหน้า ไปต่ออีกหน่อยหน้า มันก็ต้องค่อยๆปรับ ปรับไปปรับมา คืออยากรู้มากๆอ่ะ เคมีตรงหน้าเนี้ยเกือบหมดอ่ะ ที่ใช้อ่ะ ไม่ได้ใช้แค่สี่ร้อยกับสามร้อย นอกนั้นไปหมดเลย พอรู้เลยว่าสามร้อยกับสี่ร้อยไม่รอดแน่นะครับ เพราะเคยเคยพลาดมาแล้ว เคยเคยพลาดมาจุดนั้นแล้ว แล้วดูอาการแล้ว โอ้โห ใช่เลยครับ เป๊ะนะโอเค สองใบนี้นะครับ เราใช้เคมีมีโซแนกนะครับมีเมนเซนานะครับตอนนี้เคมีมันจะไม่ได้ถูกเลือก ในโปรแกรมและจะถูกเลือกแล้วแต่หน้างานและสำหรับสองใบคือ แล้วแต่หน้างานนะ คือถ้างานมันจบออกมาแล้วมันสวยกว่าคือผมก็ต้องอัพเกรดให้ลูกค้าต้องเข้าใจผมว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าผมอยากจะได้เงินนะ อืมแต่เคมีมันไม่เท่ากันราคามันไม่เท่ากันตอนซื้อมามันไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ อย่างซิมสันนะครับศูนย์สี่ศูนย์หกครับผมคัตแม็กหยาบเกินนะสำหรับเขาอ่ะคือหยาบไปนะครับ ตัวนี้อูโน่ไม่ออกครับตัวนี้ไม่ออกครับลงตัวนี้ไปรอบหนึ่งหยาบหนักเลยกลับมาตัวนี้ครับค่อยๆเดินครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆเดินเดินช้าครับเดินช้างานจบไวคือเรื่องจริงและฟองน้ำที่ใช้ต้องเป็น soft ด้วยนะครับไม่ใช่ medium นะครับ medium ก็ออกมาก็เป็นขุยอีกก็ต้องเป็น soft นะครับและสำหรับตัว Airline อาร์ อาร์ สาม นะครับ เราใช้ตัว สองพันสี่ นะครับ สามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็จบด้วยที่ Uno นะครับ ค่อนข้างจบที่จะถ้าเทียบกันแล้ว Airline ง่ายกว่าซิมสันดูแลยากกว่านะครับด้วยอายุเขาด้วยนะครับด้วยด้วยอายุเขาด้วยที่ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะนะครับเคลือบเซรามิกอะไรใช้เวลาสามวันนี่ไง คือมันเป็นแบบนี้ไงการเคลือบเซรามิกของของงานสองใบเนี้ยมันต้องเคลือบถึงสามวันเพราะเหตุผลนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเรากักงานหรือดองงานนะบอกเลยว่าสองใบนี้ก็ทำเราช้าลงไปอีกหนึ่งวันเหมือนกันนะครับ แต่จบสวยผมก็หายเหนื่อยลูกค้าลูกค้า happy ผมก็แบบ very happy แน่นอนครับผมนะงานเจ้าสองใบนี้นะครับ เราปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวยฉ่ำพร้อมส่งกลับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ